คุณผู้ชมคะวันนี้ 19 Shopping มีเซ็ตกางเกงขาสั้น ที่สามารถสวมใส่ได้สบายๆ ใส่ได้ทุกวันจากแบรนด์ Arrow Lite มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จะพิเศษขนาดไหนไปชมกันหน่อยค่ะ
ผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยเสียเวลาเลือกเสื้อและกางเกงก่อนออกจากบ้านไหมครับไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดคุณนั้นมีกางเกงขาสั้น Arrow Lite ทั้งดีไซน์สวยตัดเย็บแบบปราณีตผลิตจากผ้า cotton 100% ตรงขอบเอวนี้นะครับมียางยืดขนาดใหญ่นะครับทำให้ขอบนั้นไม่พับลงขณะที่คุณสวมใส่ดีไซน์เชือกเนี่ยนะครับเขาเย็บติดอยู่กับด้านในเลยนะฮะไม่เลื่อนหลุดง่ายที่สำคัญมีกระเป๋ากางเกงทั้งด้านหน้าและด้านหลังกางเกงขาสั้น Arrow Lite ครับมีให้เลือกถึง 3 ไซส์ M L และ XL ครับและวันนี้พิเศษสุดๆนะครับกางเกงขาสั้น Arrow Lite จำนวน 3 ตัว 3 สีทั้งสีดำสีเบจและสีกากีครับยังไม่พอแถมอีก 2 ตัว 2 สี สีเทาและสีน้ำเงินทั้งหมดนี้ 5 ตัว 5 สีรวมมูลค่าทั้งสิ้น 3,450 บาทครับเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้นโทรมาด่วนครับที่ 1495